ครับผมก็กราบสวัสดียินดีต้อนรับนะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับสู่ในช่อง KabTang นะครับผมวันนี้ผมก็มีเทคนิคนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันในการขุดเงินขุดเหรียญ USDT นะครับสร้างรายได้วันละ 500 บาททำอย่างไรนะครับคอนเทนต์สำหรับใน EP นี้นะถ้าอยากจะมีเงินนะครับวันละ 500 บาทนะครับถ้าเราเทรดเหรียญ crypto นะครับเราจะต้องมีทุนค่อนข้างเยอะเลย ก็เรียกได้ว่าหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผมมีแนะนำนะครับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องมีเงินถึงหลักแสนหรือหลักล้านนะครับเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้เงินให้กับเราเข้าบัญชีธนาคารวันละ 500 บาทได้นั่นเองนะครับแพลตฟอร์มที่ท่านเห็นหน้าจอมือถือนะครับใครที่สนใจจะสมัครคลิกลิงก์ใต้วิดีโอของช่อง KabTang ได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นรูปแบบของการ staking นะครับสร้างรายได้บนมือถือนะครับโดยมีตัวกลางก็คือฮีโร่เหล่านี้นั่นเองนะครับซึ่งฮีโร่เหล่านี้เป็นตัวแทนนะครับในการขุดบิตหรือขุดเงินที่ใช้ในการ staking นะครับผมสำหรับ EP นี้อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะครับถ้าอยากจะมีรายได้ 500 บาทต้องทำอย่างไร สั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับผมมาดูตรงส่วนนี้ ผมจะพาไปดูในส่วนของตัวทุนนะครับตัวทุนของฮีโร่ตัวที่ 2 จะมีอยู่ที่ 1,000 ถึง 5,000 USDT นะครับผมซึ่งตัวนี้ 15 วันจะทำให้เรานะครับปันผลได้แบบทุกวันวันละ 500 นะครับ 15 วันก็รวมเป็นเงิน ทั้งสิ้นก็ 15 คูณ 500 บาทนะครับเท่ากับเราจะมีรายได้อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับต่อ 15 วันนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเรามาวิเคราะห์ดูนะครับจากฮีโร่ตัวนี้นะครับเราจะได้ปันผลอยู่ที่ 1%นะครับซึ่งถ้าเราอยากจะได้เงิน 1%ทุกวันนะครับโดยที่มีกำหนดเงื่อนไขอยู่ที่วันละ 500 บาท เราจะต้องลงทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เครื่องคิดเลขกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้คำนวณจากเครื่องคิดเลขนะครับก็ได้ข้อสรุปดังนี้นะครับผมคือเราจะต้องลงทุนอยู่ที่ 1,500 USDT นะครับผมเราจะได้รับเงินปันผลอยู่ที่วันละ 1%นะครับผมเอามาหารร้อยเราก็จะได้อยู่ที่วันละ 15 USDT นะครับผมซึ่ง 15 USDT นั้นก็เป็นเงินประมาณ 500 บาทนะครับถ้าเราเทียบกับราคาของเหรียญ USDT ล่าสุดนะครับในท้องตลาดนะสำหรับแพลตฟอร์มนี้นะครับผมถ้าเราจะทำเงิน 500 บาทนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเรากดมาดูในการถอนเงินนะครับผมการถอนเงินเนี่ยยอดขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ 15 USDT นะครับจะเป็นยอดขั้นต่ำที่ตัวระบบได้บอกเอาไว้นะครับผมดังนั้นถ้าเราจะถอนเงินแบบทุกวันนะครับแนะนำเพื่อนสมาชิกลงทุนได้นะครับในยอด 1,500 USDT นั่นเองนะครับผมจะทำให้เราสามารถถอนเงินปันผลได้แบบทุกวันนะครับผมก็วันละ 15 USDT ทั้งหมดเนี่ย 15 วันก็ได้ทั้งหมดถึง 7,500 บาทเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับยังอยู่ยังเปิดอยู่ในระยะยาวๆนะครับใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับสามารถที่จะเลื่อนกลับไปดูในวิดีโอเก่าๆได้นะครับแล้วก็ลองพิมพ์ดูนะครับว่าแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ Convert ตัวนี้สามารถที่จะนะครับตอนนี้เริ่มมีการโปรโมทแล้วนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นคือมันแต่เดิมนะครับมันคือแพลตฟอร์มที่เคยมานะครับแล้วก็อยู่นานด้วยซึ่งตัวนี้เพิ่งเปิดนะครับโอเค วันนี้คอนเทนต์นะครับหาเงินวันละ 500 บาทสำหรับแอปพลิเคชัน Convert นะครับก็ฝากเพื่อนสมาชิกลองพิจารณาดูนะครับว่าเราต้องการที่จะลงทุนตัวนี้หรือไม่นะครับหากเลือกที่จะลงทุนเพื่อนสมาชิกสามารถกดลิงก์นะครับคลิกใต้วิดีโอของช่อง KabTang ด้วยได้เลย EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ